วันนี้นะครับเราจะมาปรับรูปหน้านะครับโดยการเติมฟิลเลอร์นะครับในบริเวณส่วนของใต้ตา เราใช้ตัวฟิลเลอร์ตัวนี้ครับตัว Restylane Skin Booster Vitallight นะครับตัว Skin Booster Vitallight เนี่ยจะเป็นฟิลเลอร์ที่มีโมเลกุลเล็กละเอียดนะครับเหมาะสมต่อการเติมใต้ตา ซึ่งเป็นส่วนที่มีผิวค่อนข้างบางนะครับดังนั้นฟิลเลอร์ตัวนี้นะครับจะสามารถทำให้บริเวณใต้ตาเต็มและเนียนมากครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำความสะอาดบริเวณที่เราจะทำการฉีดนะครับซึ่งวันนี้เราจะฉีดบริเวณใต้ตาจะทำความสะอาดเครื่องสำอางบริเวณใต้ตาออกก่อนนะครับจากนั้นเราจะระบุตำแหน่งบริเวณที่เราจะทำการฉีดนะครับโดยบริเวณใต้ตาเราก็จะทำการตรวจกายวิภาคกันก่อนและระบุตำแหน่งการฉีดครับถึงขั้นตอนการทำการฉีดนะครับโดยการฉีดนั้นเราจะทำการฉีดยาชาบริเวณใต้ตาก่อน หลังจากฉีดยาชาเสร็จแล้วนะครับยาชาออกฤทธิ์เราก็จะเริ่มการฉีดฟิลเลอร์ในบริเวณที่ต้องการโดยวันนี้เราจะฉีดบริเวณใต้ตาและเทคนิคที่หมอจะใช้จะเป็นการใช้เข็มปลายทู่ในการฉีดครับหลังจากฉีดเสร็จหนึ่งข้างก็จะให้คนไข้ได้ดูกระจกเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างข้างที่ทำการฉีดฟิลเลอร์แล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ทำนะครับ เมื่อเราทำการฉีดข้างที่ 1 เสร็จ เราก็จะทำการฉีดข้างที่ 2 ต่อเลยนะครับข้างที่ 2 เราก็จะใช้เทคนิคเข็มปลายทู่เพื่อฉีดในบริเวณใต้ตาเช่นเดียวกันครับหลังเติมฟิลเลอร์เสร็จทั้งสองข้างนะครับสังเกตได้เลยว่าใต้ตานะครับดูฟูเต็มเนียนขึ้นมาทันทีนะครับข้อสำคัญนะครับในการเติมใต้ตาต้องใช้ฟิลเลอร์ที่เหมาะสมนะครับสังเกตได้ว่าลองยิ้มนะครับ เวลายิ้มนะครับใต้ตาก็จะออกมาเนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับดังนั้นถ้าสมมติฟิลเลอร์ไม่เหมาะสมต่อใต้ตา ก็สามารถทำให้บริเวณใต้ตาเป็นก้อนได้นะครับขอฝากเรื่องสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับการใช้ยานะครับทาง Restylane นะครับได้ผลิตตัว QR code ตัวนี้มานะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันและการสแกนถึงยาแท้นะครับโดยไม่สามารถสแกนซ้ำสองได้ ดังนั้นทุกครั้งที่ใช้บริการหรือการเติมฟิลเลอร์ไปสามารถสแกนตัวนี้เพื่อยืนยันยาแท้ได้ครับ